สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่ สอง แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่มั่นคงและมาแรงที่สุดในตอนนี้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เจมส์ เพียร์ซ นักข่าววงในมือหนึ่งของลิเวอร์พูลได้ออกมาตอบคำถามและไขข้อสงสัยของแฟนบอลทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นทำให้ข่าวช่วงเย็นถึงหัวค่ำของเราในวันนี้ ผมจะขออุทิศทั้ง ห้า ข่าวให้กับการตอบคำถามของทอมเพียร์ซ โดยเริ่มต้นข่าวแรกจากเรื่องราวภายในภาพรวมสำหรับการเสริมทีมของเรากันก่อนเลย ผมเป็นกังวลเหมือนกันว่าทีมของเราจะมีผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์และแนวรุกเพียงพอหรือไม่เพียร์ซกล่าว ผมคิดว่าสโมสรต้องเซ็นสัญญากับนักเตะเข้ามาอีกสองคน คนหนึ่งก็คือมิดฟิลด์ตัวกลาง และอีกคนก็คือแนวรุกที่จะสามารถยืนค้ำตรงกลางได้ ผมรู้ว่าทางฟาบินโยเองคงไม่อยากจะถอยลงไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาฟจำเป็นอีกแล้วในฤดูกาลนี้ จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ฟิตกลับมา และติอาโก อัลคันทาราก็น่าจะมีอิทธิพลมากยิ่งขึ้น เคอร์ติส โจนเองก็มีบทบาทมากกว่าเดิม แต่ต้องไม่ลืมว่าจอร์จินิโอ ไวนัลดุมได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเยอะมาก และผมก็คิดว่ามันจะเป็นความผิดพลาดหากเราไม่หาใครเข้ามาทดแทนเขา เรื่องนี้ถือเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งของสโมสร โดยเฉพาะหากเราพิจารณาจากประวัติอาการบาดเจ็บในอดีตที่ผ่านมาของทางนาบีเกอีตาและอเล็กซ์ อ็อกเลดเชมเบอร์เลน ลิเวอร์พูลยังคงต้องการคนที่จะเข้ามาแย่งตำแหน่งกับสามประสานในแดนหน้า ซึ่งรวมถึงเดียโก้โชตาด้วย ช่องว่างของพวกเขากับดิว็อค โอริกี้และทาคุมิ มินามิโนะมันกว้างเกินไป อย่างไรก็ตามผมก็คิดว่าผู้คนบางส่วนอาจจะลืมกันเร็วเกินไปว่าทีมของเราชุดนี้เพิ่งจะคว้าอันดับที่สามในพรีเมียร์ลีกมา ทั้งได้เจอปัญหาวิกฤตอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอย่างหนัก เมื่อบรรดานักเตะคนสำคัญกลับมาฟิตเต็มที่อีกครั้ง ลิเวอร์พูลก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างแน่นอนในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ไม่ว่าพวกเขาจะเสริมทัพอย่างไรก่อนปิดตลาดซื้อขายก็ตาม ทว่าก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนั่นแหละว่าทีมของเราจำเป็นจะต้องซื้อนักเตะใหม่เข้ามาอีกสองคน ถึงจะทำให้ผมเชื่อว่าเราจะมีโอกาสขึ้นไปจบอันดับเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ ไหนๆก็พูดถึงภาพรวมในการเสริมทัพของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูการเปิดเผยของทางเพียสถึงแผนการสำหรับแนวรับของเรากันบ้าง เมื่อเขาออกมายืนยันเลยว่าทีมมีแผนการจะปล่อยตัวเบนเดวีและนาธาเนียลฟิลลิปออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามที่มีกระแสข่าวแพร่สะพัดออกมาจริง ในตอนนี้เราได้เวอร์กิลฟานไดและโจโกเมสกลับมา เพียสระบุ นั่นทำให้ลิเวอร์พูลพร้อมจะปล่อยตัวเบนเดวีแล้ว เมื่อสัปดาห์ก่อน พวกเขาก็ปฏิเสธการปล่อยยืมตัวเขาไปให้กับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาขอยืมตัวเขาพร้อมด้วยออปชั่นซื้อขาด อย่างไรก็ตามมันก็ยังคงมีความสนใจจากทางกลาสโกเซลติกและบอร์นมัธเข้ามาอีก ดังนั้นการย้ายทีมจึงยังสามารถเกิดขึ้นได้ ส่วนในรายของนาธาเนียลฟิลลิปนั้น เขาได้ถูกตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ราว สิบสองถึงสิบห้า ล้านปอนด์ มันมีการสอบถามเกี่ยวกับตัวเขาเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ แต่จากที่ผมรู้มา มันยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมใดๆเข้ามา เบิร์นลีย์ ไบรตัน นิวคาสเซิล และเซาท์แฮมป์ตัน ต่างก็อยากได้ตัวเขาด้วยกันทั้งนั้น และมันก็มีการติดต่อในเบื้องต้นเข้ามาบ้างแล้ว หากมันมีข้อเสนอที่เหมาะสมทั้งสำหรับตัวนักเตะและสโมสรเองในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเข้ามา ลิเวอร์พูลก็จะไม่คิดที่จะไปขวางทางเขา แต่หากไม่มีคล็อปก็ยินดีที่จะเก็บเขาเอาไว้ใช้งานต่อไปด้วยเช่นเดียวกัน โดยส่วนตัวแล้วผมก็อยากจะเห็นฟิลิปอยู่กับเราต่อไป แต่หากเป็นไปไม่ได้คล็อปก็ยังมีทางลีสวิลเลียมและบิลลี่คูเมติโออยู่ด้วย นั่นยังไม่นับรวมปะกหลังตัวกลางระดับซีเนียร์อีกถึงสี่คน ดังนั้นสำหรับตำแหน่งในแนวรับแล้ว มันไม่ใช่จุดที่น่าเป็นกังวลใจแต่อย่างใด เพราะว่าเรามีนักเตะเพียงพอในส่วนนี้ เมื่อพูดถึงนักเตะที่อาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูอนาคตของทางดิว็อค โอริกี้และเซอร์ดานชากีลี่สองแนวรุกตัวสำรองของเรากันบ้าง ทั้งคู่ต่างก็ตกเป็นข่าวลืออย่างหนักเรื่องการย้ายทีมในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ และเพียสก็ยืนยันว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากที่พวกเขาจะไม่ได้อยู่กับทีมต่อไป ผมเคยบอกไปแล้วในสัปดาห์นี้ว่าข่าวที่ว่าวูฟได้ยื่นข้อเสนอ สิบ ล้านปอนด์เข้ามาขอซื้อตัวดิว็อค โอริกี้นั้นเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลยนะ เพียสตอบ เขาเคยถูกทางวูฟไล่ล่าตัวไปร่วมทีมจริง แต่มันไม่มีการติดต่อทาบทามใดๆเข้ามาในช่วงนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ทางวูฟเคยตกลงค่าตัวของนักเตะกับลิเวอร์พูลได้ที่ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามในเวลานั้นตัวของนักเตะเองไม่ต้องการย้ายทีม สัญญาปัจจุบันของโอริกี้ก็ยังเหลือยาวถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ลิเวอร์พูลก็พร้อมจะรับฟังข้อเสนอที่เข้ามาสำหรับตัวเขา ตอนเดือนมกราคมที่ผ่านมา พวกเขาอยากได้ค่าตัวของดาวเตะทีมชาติเบลเยียมที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ แต่ในตอนนี้ผมคิดว่าพวกเขาคงปรับลดตัวเลขลงมาเหลือเพียง สิบห้า ล้านปอนด์แล้ว ด้านเซอร์ดานชากีรีก็ตั้งใจที่จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลไป และลิเวอร์พูลเองก็พร้อมจะอนุมัติให้ตามคำขอของเขา หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา ซึ่งผมก็คิดว่าตัวเลขจะอยู่ที่ราว สิบสอง ล้านปอนด์ด้วยกัน ลาซิโอและนาโปลีก็ให้ความสนใจอยู่ ในช่วงก่อนหน้านี้ทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬาของเราก็ได้รับการติดต่อมาจากทางเซบียาและบียาเรอัลด้วยเช่นเดียวกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเสริมทัพในแผงมิดฟิลด์ของเรากันบ้าง กับหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามากที่สุดในช่วงที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือทางซาอูล นิเกส มิดฟิลด์คนดังของแอตเลติโกมาดริดที่มันเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเจ้าตัวได้กลายมาเป็นเพียงส่วนเกินในทีมของเดียโก้ซิเมโอเน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาไปคว้าตัวโรดิโกเดอพอลมาจากทางอูดิเนเซ่มาร่วมทีมแล้ว ก่อนหน้านี้เอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะก็ได้เดินทางมาประเทศอังกฤษ โดยมีเป้าหมายเพื่อหาสโมสรใหม่ให้กับเขา และได้เข้าพูดคุยกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมแรก ทว่าหลังจากการพูดคุยดังกล่าวไม่สามารถจะหาข้อตกลงร่วมกันได้ พวกเขาก็จึงมุ่งหน้ามาพูดคุยกับผู้บริหารของลิเวอร์พูลต่อ และทีมงานเอเย่นต์ของทางซาอูลเองก็หวังว่าท้ายที่สุดจะสามารถปิดดีลในครั้งนี้ลงได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการเปิดเผยของเพียสก็เชื่อว่าดีลนี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เพราะติดปัญหาในเรื่องอุปสรรคใหญ่จากข้อเรียกร้องเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะที่สูงเกินไปนั่นเอง เว้นเสียแต่ว่าทางลิเวอร์พูลของเราจะเปลี่ยนใจ หาไม่แล้วผมก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้หรอกนะ เพียสตอบอย่างชัดเจน เขาถูกเสนอไปให้กับหลายสโมสรเลยนะ แต่ข้อเรียกร้องเรื่องค่าเหนื่อยของเขานั้นมหาศาลอย่างมาก ทั้งนี้สิ่งที่เพียสยืนยันดังกล่าวจะไปสอดคล้องกับรายงานข่าวที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ว่าทางซาอูลอยากได้ค่าเหนื่อยสำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้ที่ตัวเลขสูงถึง สองแสนห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าหากทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ตอบรับข้อเสนอดังกล่าว มันก็จะทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสร ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อทีมในภาพรวมได้ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแผนการซื้อขายของทีมเราในอนาคตข้างหน้ากันบ้าง เมื่อมันมีแฟนบอลท่านหนึ่งได้เข้ามาสอบถามเพียสว่าลิเวอร์พูลได้วางแผนการถึงการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่หรือไม่อย่างไร เพราะบรรดานักเตะแกนหลักภายในทีมชุดนี้ก็กำลังอายุมากขึ้นไปตามลำดับแล้ว ไล่มาตั้งแต่ทางเจมส์มิลเนอร์ที่ สามสิบห้า ปี จอร์แดนเฮนเดอร์สัน สามสิบเอ็ด ปี เตียโกคันทาร่า และเวอร์กิลฟานได สามสิบ ปี โจเอลมาติฟ โรเบโต เฟเมโน เซอร์ดานชากิลี ซาดิโอมาเน่ และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ยี่สิบเก้า ปี รวมถึงอาริสันเบเกอร์ที่ ยี่สิบแปด ปี เป็นต้น ในส่วนนี้ทางเพียสเองก็ได้เปิดเผยว่ามันมีการพูดคุยกันภายในสโมสร แต่พวกเขาก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงทีมแบบยกชุดในช่วงเวลาเพียงแค่ข้ามคืน ทว่าเลือกวิธีค่อยๆจะถ่ายเลือดไปทีละน้อยแทน ใช่เลย มันมีการยอมรับกันภายในหมู่ผู้บริหารของสโมสรออกมาอย่างชัดเจนเลยสำหรับเรื่องนี้ว่า ทีมของเรามีความจำเป็นจะต้องเติมความสดใหม่ให้กลับมาอีกครั้ง เพียสระบุ ผมคาดการณ์ว่ากระบวนการดังกล่าวที่ได้พูดถึงไปนั้น จะเริ่มให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง สโมสรไม่สามารถปล่อยให้มีนักเตะที่อายุเยอะมากขึ้นภายในทีมไปพร้อมกันทั้งหมดแบบนี้ได้ นั่นคือหนึ่งในปัจจัยของเบื้องหลังในการตัดสินใจปล่อยตัวจอร์จินิโอ ไวนาลดุมออกจากทีมไป ทั้งที่เราไม่ได้ค่าตัวกลับมาเลย แม้แต่สตางค์แดงเดียวการยกเครื่องทีมใหม่นั้นมีความจำเป็นที่จะต้องทำกันไปอย่างช้าๆ ทีละเล็กทีละน้อย ขอยกตัวอย่างให้เข้าใจอย่างง่ายๆว่ามันไม่มีทางใดๆเลยที่คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงสามประสานแนวรุกของเราทั้งหมดภายในคราวเดียวกันได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ